กระเบื้องอ่ะ
ไอ้สาวเสิร์ฟด้วย
เสา เปลี่ยนเสา
นะ
เปลี่ยนเสา
เปลี่ยนเสาเดียว
ไอ้เสาข้างบน เขาให้วิศวะเขาคุยกันหนูไม่รู้เรื่อง
ติดแอร์
ไม่ได้ติดใจไอ้นี่หลังคามัน รั่วพวกไอ้เคอาจารย์ แต่น้องพูดเนี่ยสมัยที่นัดรั่ว
พวกกิน
ก็มีบ้านใหม่แล้วเขาก็ไม่เขาก็ไป
เอ๊ะพูดเข้า
โอ้โหแม่เขาจะมาสนใจบ้านเก่าทำไม
นี่
เขาติดแอร์เขาติดแอร์ด้วยนะ
ก็ไปแล้วดู
ไม่รั่วนะไปซื้อท่อมาผ่า
อ
มาแปะผ่าสวมเลย
ยู่จนทำโรงงานยังไม่ซ่อมเลยคิดดูอาจารย์
มันไม่ได้รั่วแค่นั้นเลยดิ
ไม่ใช่มัน
พอไปบ้านใหม่ไม่สนใจบ้านปู่เลย
เขา แก้ไงกัน
รั่วไง
หนู
เราไม่ได้
ไม่ใช่วิศวะหนูคุยไม่รู้เรื่อง
ยก มรดกให้น้องมันไป
เอ้ยฟังนะด้วยเขาไปแล้วเราต้องรับมรดก
แล้วก็สานต่อไป
เราต้องซ่อมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตังมันตังปู่มัน
คือตอนไม่เมาคุยกันได้แต่ตอนเมามันจะเถียงกัน
อืม
กูก็รู้ที่ตู่มัน
ระวังสังกะสีอะมึงน่ะ
ตู่เวลาเมา
นั่นแหละ
เอาเพ่งเนี่ย
เฮียลูก
ร้านนี้เนี่ย
ร้านนี้
ใช่
น้ำคาญนะไม่คุย
จะเอาอะไรล่ะ
เขาไม่คุยกับเราเราก็คอยอยากคุย
ไม่ ไม่ทำพูดอย่างเดียว
เออไม่มีเนี่ยแล้ว
ตัดใช่ไหม
ฮะ
จะตัด
ต้องตัดเหรอครับ
ไม่รู้มีเนี่ยอะไรกันเลย
มีคีมไหมสกายตัด
เดี๋ยวอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
กูเคยเจอแล้ว
ไอตัดสังกะสีอะ
ชอบเป็นสังวะ
ไม่ใช่เขาจะทำกันแต่ขวางคลอง
ตัดแค่นี้อาจารย์แล้วไอ้ปลายแปรโผล่หน่อยแกะมาเงี้ยแล้วก็ลงเนี่ย
เอามันมีกรรไกร
พอเขาจะทำแล้วขวางคลอง
เอาว่าไป
นั่น
อ่า
กรรไกรแดง
คุยกับโตอะและเธอว่าเขาพูดอะไรถูกกันหมด
ไกรแล้วก็เปิดเอาหน่อยนะ
นั่นแหละแล้วก็ฉีก
แล้วคานแล้วถ้ามาเข้ากับไอ้ลูกน้องมาด้วยไปใหญ่
อืม
แล้วรางน้ำอ่ะไอ้อะไรนะ
อ๋อไอ้
สังกะสี
นี่
สีรางน้ำอ่ะ
พี่จะบอกให้ครอบได้แต่ตอนนี้ต้องรื้อกระเบื้องแล้วก็
แล้วเขาใส่แปรใหม่
และตีรางหนูใหม่
นั่นแหละนั่นแหละก็เขาไอ้นั่นอยู่
ไม่ใช่ของเก่ามันเทปูนเลยแหละ
วางหัว
ไม่ได้เท
วิธี
ถ้าไม่ตีรางหนู
อ๋อถ้าไม่เทท่อสบาย
นั่นแหละก็นั่นแหละ
ถ้าไม่ตี รางหนูใหญ่เนี่ยกระพือ
อืม
ต้องตีรางหนูใหญ่
ต้องตี นี่นะผู้ใหญ่ต้องตีให้แบบว่าหลบไปแค่ไหนอ่ะ
นั่นแหละ
เราต้องตีรังหนูไอ้ตรงนั้นให้พอดีริมหลบอ่ะ
หน้านี้ไม่มีปัญหา มีปัญหาหน้าฝน ต้องย้ายที่นอน
วาง
ไม่คุยกับวิศวะบอกเลย
วางเดี๋ยวเปิด
วิศวะดูไม่คุยเลยผู้ใหญ่กับลูกกระจอก
กระเบื้องอะ
มือเปิดมือเปิด
ง่าย
ผู้ใหญ่ตัดทิ้งเลย
ถ
ทำไม่ได้แล้วเราอะ
อแล้วก็ ถอแล้วก็มุงตัวใครตัวมันเลย
ใครพูดถึงใครในวิศวะเนี่ย
วิศวะทั้งคู่
ตู้กับเจ๊ก
อ๋อ
ก็โถส้วมกับอะไรนะ
โถนี่สงกรานต์
ไม่ใช่โถส้วมกับอะไรนะ
โถส้วม
อาดูยกห้องน้ำเลยอาดูยกทำเลยอา
วางระวัง
ต
ดูว่าไงวะ
บอกไม่ได้เดี๋ยวคัน
้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้ว
เดี๋ยวสงกรานต์เขามากันไม่มีที่ห้องน้ำเข้า
ตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วไง
จะโคกเว้ยผู้ใหญ่พูด2 เดือนเลยยังไม่ทำ
จนนี่ สงกรานต์อีกเนี่ย
โอ้เกลียด
ก็มาเข้าห้องน้ำข้างล่างก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นไหนเขาไม่เอาบ่อยเลย
อ่า
เนี่ยคู่กัน
เดี๋ยวนี้เขาปึกกันแล้วอาจารย์
อ๋อตอนเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยนี่กัน
ไม่ปึกจะเตะกันได้เลยโอ้
ไม่ถูกกัน
อ่า
โหเดี๋ยวนี้ก็
เรื่องหลานเรื่องหลานเรื่องหลาน
พอไม่ถูกกันตนา
เรื่องมันขึ้นไหมนะ
เขามาน้องใบเฟิร์นน้องหลาน